ป้าพรก๋วยเตี๋ยวโบราณเปิดมา 30 กว่าปีแล้ว และเขานะครับก็ได้รางวัลมิชลิน Selected Restaurant 2022 ด้วยทุกคน มิชลินนี่คือเพิ่งได้ปีที่แล้ว
เอ๊ะเขาได้2 ปีซ้อนแล้วตกข่าวอีกแล้ว
อ๋อ2 ปีซ้อน ก็มาดิครับมิชลินไกด์ที่ เส้นกลางดีมากเลยอะหนึบมากแล้วบอลชอบอะไรที่เป็น texture หนึบๆแบบนี้อยู่แล้วอะทุกคนแล้วก็รสชาติแบบนี้คุณป้าเขาบอกเลยว่าแบบหากินที่ไหนไม่ได้แล้วนะมีที่นี่ที่เดียว สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อนะครับทุกคนวันนี้นะฮะเราจะไปอยุธยากันอีกแล้วนะครับอยุธยาคือไปกันมาหลายรอบมากๆแล้วก็
เมื่อกี้คิดว่าอะไรวะ อยุธยาเมืองเก่าคิดว่าร้องเพลงแล้ว
ร้องไม่ได้อะ ร้องได้แต่กรุงเทพมหานคร <laughs> แล้ววันนี้นะครับบอลจะพาทุกคนนะฮะไปร้านก๋วยเตี๋ยวในตำนานครับชื่อว่าป้าพรก๋วยเตี๋ยวโบราณ ซึ่งเขานะครับเปิดมา 30 กว่าปีแล้ว และเขานะครับก็ได้รางวัลมิชลิน Selected Restaurant 2022 ด้วยทุกคน น่ากินมากคือดูมานะแบบมีให้เลือกหลายเมนูมากมีลูกชิ้นแคะด้วยช
ชอบ
อบเลย
วันนี้ส่งคลิปมาให้ดูอะ
ส่งกิบ
หมูแดงน่ากินมาก
หมูแดงน่ากินนะเขาทำขาแยกด้วยนะ
ใช่
เดี๋ยวไปเจอกันนะครับใช้เวลาเดินทางจากแถว บ้านบอลนะครับไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้นะครับก็ถึงแล้วครับป้าพรก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณนะครับข้างหลังป้าพรอยู่นู่นนะ นี่เขาก็จะนั่งตักอย่างนี้เลยเดี๋ยวเข้าไปคุยกับป้าพรกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ ทำเครื่องไว้
อันนี้มันเป็นน้ำ ปรุง
น้ำปรุง
เขาเรียกว่าต๊อในชาม
เตาะในชามเตาะในชามในความคิดผมนึกว่าแบบเตาะไข่อะไรอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ปรุงในชามเนี่ย ไม่ใช่อันนั้นมันตอก
อ๋อนั่นมันตอก
นี่มันต๊อ
อ๋อนี่มันเตาะที่แยกกันอันนี้คือคนละแบบถูกไหมครับ
คืออย่างนี้เป็นโบราณเนี่ยก็จะถั่วแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยเป็นโบราณแล้วป้ามาเพิ่มมาคิดของป้าเองคือก๋วยเตี๋ยวแคะ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวแคะก็จะมีเนี่ยลูกชิ้นหมูลูกชิ้นกุ้งเต้าหู้ยัดไส้หือกล้วยแล้วก็มีเผือกทอด
อุ้ยเผือกทอดน่ากินมากเลยอ่ะ
แต่ว่า ก๋วยเตี๋ยวแคะจะไม่ใส่ถั่ว
ครับ
จะแบบอร่อยแบบใสๆจัดๆจืดๆเชงๆอ่ะ
เดี๋ยวแคะแล้วเห็นบอกว่ามีเส้นกลาง
นี่ค่ะ
เส้นกลางคืออะไรครับเส้นกลางอ๋อมันเป็นเส้นระหว่างเส้นเล็กกับเส้นใหญ่คล้ายเส้น
นี่ค่ะ สมัยก่อนที่ป้ายึดติดมาก็คือเส้นหมี่เส้นกลางเส้นใหญ่ สมัยก่อนเนี้ยแล้วเส้นป้ามันจะแบบอร่อยอ่ะ
อร่อยแบบอร่อย
มันโบราณอ่ะ ป้าเป็นคนแก่ที่ไม่ใช่ไม่ทันสมัยนะรู้เรื่อง
คล้ายๆเปาะ ต้องบอกว่าคุณป้าเป็นทันสมัยสิใช่ไหมปีนี้คุณป้าเท่าไหร่แล้วครับรบกวนถาม
ทันสมัยรู้เรื่อง 70ไปแล้วลูก
70แล้วครับโอ้โหไม่เหมือนนะดูไม่เหมือนนะ
70ไปแล้วลูก ตื่นตี 2กว่าน่ะตี 2:30ก็ตื่นแล้ว
โอ้โห ดูบอลนะ
ถ้าเสาร์อาทิตย์
อ๋อ
ใจเย็น
ขอโทษขอโทษ
ก็มาทำอีตัวนี้ไง
มาที่ร้านคุณป้านี่เห็นบอกว่ามีทีเด็ดเลยคือเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ต้องสั่งนี่คือเขือแคะอีกถูกไหมแล้วก็มีเย็นตาโฟอีกป่ะครับ3อย่างนี้คือไฮไลท์เลยใช่ไหม
แค่ โบมี ใช่แต่อันดับหนึ่งก็คือโบราณ
โบราณ
โบราณกับแห้ง
โบราณกับแห้ง
แห้งเนี่ยบะหมี่แห้งเนี่ยลูกค้าสั่งกันเยอะทำกันแบบมืออ่ะแย่เลยอ่ะป้ามือเพิ่งจะหายเนี่ยหยุดไปหลายวันเหมือนกัน
มือเป็นระวิง
แล้ววิ่งไม่ว่าแต่บวมด้วยป้านี่
แล้วมิชลินนี่คือเพิ่งได้ปีที่แล้ว
เอ๊ะเขาได้2 ปีซ้อนแล้วตกข่าวอีกแล้ว
อ๋อ2 ปีซ้อน
กำลังทำรูปอยู่
อ๋อปีนี้ก็ได้แล้ว
ปีนี้ก็ได้ส่งมาแล้วเมื่อวานนี้
อ๋อสุดยอดเลย
เขากำลังทำส่งมา
ป้ามิชลิน2ปีซ้อนแล้วนะครับทุกคน
ได้โดยไม่รู้ตัวเลยค่ะ
นี่ปีนี้กำลังทำนี่โชว์แป๊บหนึ่งโชว์แป๊บหนึ่ง
เน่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 เดี๋ยวจะให้ นี่ มีโชว์หน่อยค่ะ
ขออนุญาตนะครับนี่โชว์ก็มาดิครับมิชลินกายที่คุณป้าลงเอง
เอาเลยนี่นี่ ลูกสาว
อ๋อ
อ๋อก็มาดิครับ
ป้าบอกลูกสาวลงป้าเขียนแคปชั่นเอง
อย่างเท่ แล้วอย่างนี้ชามแต่ละชามชามเล็กอะฮะราคาเท่ากันไหมครับ
ป้านะจะถูกจะแพงไม่เคยขึ้นราคาลูกค้าเลย
โอ้ ชามเท่าไหร่ครับคุณป้า
อ่ะเดี๋ยวคุณป้าให้ชิมหมูแดงก่อน
ชิมอย่างนี้เลยเหรอ
ชิมอย่างนี้เลยเอาเร็วป้อนเดี๋ยวเปื้อน
ป้อนเลยเหรอได้ผมต้องทำท่าไง
เร็วๆเข้ารอๆเงี้ยชอบรอๆเงี้ยชอบ
ทำท่าไง ขอโทษนะครับ
เด็ดจริงไหม
น้ำซอสเขาอร่อย
อ่า
มันน้อยเนื้อแน่นๆทั้งอันเลย
วันธรรมดาก็ประมาณ20 โล
อันนี้ผมชอบมากเลยเนี่ย
แต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะ25 ถึง 30 โล ไม่เกี่ยวกับเมนูนี้นะ
แค่หมูแดง
ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยป่านนี้ก็เรียกคิวแล้วนะ
โอ
ข้างในเต็มหมด้แล้ว
ขอตัวไปสั่งก่อนแล้วกัน
ไปตัวเองกินพริกกินพริกได้ไหม
ผมอยากกิน ได้
โอเค
สบายมากเลยฮะ
ได้เลยเตรียมตัวคิว
แต่ดูแซ่บอยู่นะ
ไม่ต้องห่วง
หมายถึงคุณป้าไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว ป้าไม่ธรรมดาเลย
ป้าไม่ใช่คนโง่นะป้าจะเกลียดมากเลยคนโง่นะบอกตรง บางคนพูดไม่รู้เรื่องอะป้าไม่ชอบ
สมัยสาวๆนี่หนุ่มจีบเยอะเลยไหมคุณป้า เฮ้ยขำถ่อมตัวด้วย
เอาไปเลยไปกินเลย
มา พร้อมกินก๋วยเตี๋ยวโบราณมิชลินแล้วทุกคนนี่ต้องให้ป้าเขาหน่อยป้าเขาบอกว่าเขาได้มิชลินนะปี
2 ปีซ้อนย้ำเลยว่า 2 ปีซ้อน
2 ปีซ้อน ที่บอลสั่งมาทั้งหมดนะครับอย่าใช้คำว่าบอลสั่งเลยดีกว่าคุณป้าเขาจัดให้หมดเลยคือจะสั่งคุณว่าอันนี้ดีไหมอันนั้นดีไหมแล้วก็ทำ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 แล้วก็ออกมาเป็นอย่างเงี้ย4ชามอันนี้เป็น ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเส้นกลางสูตรโบราณนะครับ ก็จะมีหมูแดงเนอะทุกคนหมูสับเนอะมีแค่นี้เลยหมูแดงหมูสับแล้วก็มีกากหมูน่ากินมากดูดิ เส้นกลางเป็นแบบนี้หน้าตา
มันเหมือนเส้นใหญ่ที่
มันทำไม
เหมือนเส้นจันทร์
เหมือนเส้นใหญ่หั่นเท่าเส้นจันทร์
เส้นจันทร์ เส้นอังคารมีไหม
โอ้
ว้าว
ขอเส้นเสาร์อาทิตย์ได้ไหม
เส้นเสาร์อาทิตย์ได้วันหยุดพอดีเลย
รถติดนะ
อะไรกันเนี่ย
คนละ ที่จริงสั่งอะไรมาบะ
บะหมี่
ยำน้ำ
บะหมี่ต้มยำโบราณเหมือนกัน
เป็นรสชาติที่ไม่เคยกินมาก่อนพี่บอลร้องไห้ใส่แบบเผ็ดนำ
ของพี่ต้องสั่งเป็นเด็กอนุบาล
เหมือนเด็กอ่ะเด็กคนนั้นอ่ะไม่ใส่พริก
เออ
เส้นกลางดีมากเลยอ่ะ ได้เคี้ยวคือปกติอ่ะเส้นเล็กอ่ะมันจะแอบลื่นๆบางทีเราก็ขี้เกียจเคี้ยวเราก็กลืนไปเลยนึกออกไหมส่วนเส้นใหญ่ต้องเคี้ยวเยอะเส้นกลางอ่ะถ้าทำออกมาหนึบมากแล้วบอลชอบอะไรที่เป็น texture หนึบๆแบบนี้อยู่แล้วอ่ะทุกคนแล้วแบบรสชาติคือไม่ต้องปรุงเลย เผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มครบหมดอ่ะครบรส
คือน้ำหนักมือป้าในการปรุงคือเป๊ะ
ใช่เซียนมากเพราะรสชาติแบบนี้คุณป้าเขาบอกเลยว่าแบบหากินที่ไหนไม่ได้แล้วนะมีที่นี่ที่เดียวก็เข้าใจ ว่ารสชาติดีเนาะหมูแดงแบบหวานเผ็ดๆใช่ป่ะแล้วแบบได้ความหวานจากหมูแดงมันตัดความเผ็ดออกไปได้อยู่ กล้วยบ้างมา กากหมูเหมือนไม่ใช่กากหมูอ่ะ
ใช่ มันมีความพองแล้วข้างในก็แบบชุ่มน้ำมันเลยแต่ว่าไม่เลี่ยน
ใช่
สองคนอธิบายต้องนึกภาพตามอ่ะ
เส้นกลางดีมากจริงเส้นหมดแล้วเนี่ยเส้นหมดก่อนหมูอีกดูดิเส้นหมดแล้วป้าบอกว่าวัตถุดิบขึ้นป้าไม่เคยขึ้นราคา
ฮะ โอ้
เดี๋ยวชิมชามอื่นดีกว่าหมูจะเผ็ดอยู่นะเอาจริงๆป้าเขาแซ่บไง
อันนี้คือ
มาอันนี้เป็น หมี่แห้งยำสูตรโบราณนะครับก็คือเหมือนกันหมดเลยต่างกันแค่เส้นแล้วก็ไม่มีน้ำสงสัยต้องให้นัดมากินอ่ะเผ็ดๆแบบเนี้ย
นัดกินเผ็ดเก่ง
นัดกินเผ็ดเก่งมากมา นี่อันนี้เป็นเส้นบะหมี่เส้นบะหมี่เขาก็ดูดีนะเป็นบะหมี่ไข่ที่แบบดูถูกต้องอ่ะใช่ไหม
ใช่ จะให้ลองกินดูก่อนว่าคิดเหมือนกันไหมคือมันไม่เหมือนที่เคยกินมาก่อนเลยอะ
ใช่ เส้นบะหมี่ที่ไม่ตรงอ่ะมีความหนา นุ่ม
ใช่
ส่วนตัวบอลชอบกินเส้นกลางมากกว่า คือกากหมูเมื่อกี้กินแบบเพียวๆอันเนี้ยมันใส่น้ำไปแล้วนึกออกป่ะแต่อันเนี้ยกินแบบแห้งมันก็ได้กากหมูเพียวที่หมักน้ำมันเลยคือแบบดีมากแบบนุ่มกัดเข้าไปแล้วแบบน้ำมันแตกกระจายข้างในปาก
อ่าอ่าอ่า
เผ็ดอ่ะขอแบบตัดด้วยอันนี้ดีกว่า
พี่ว่าก็ไม่น่าต่าง
หรอแต่เขาดูไม่ใส่พริกป่นนะอันเนี้ย รสชาติเหมือนกันต่างกันแค่เส้นแต่ส่วนตัวชอบเส้นกลางมากกว่าเพราะว่าเป็นเหมือนการเปิดประสบการณ์ใหม่แล้วก็รู้สึกว่ามันดีแล้วมันก็เข้ากับก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณของคุณป้ามาก
อืม อืม
มาเดี๋ยวเรามาเบรกความเผ็ดด้วยอันนี้ดีกว่าครับเป็นเส้นใหญ่นะฮะโฟแต่คิดว่ามันเหมือนแบบมีพริกอะไรแล้วอ่ะรสชาติน่าจะเหมือนแบบทรงเครื่องที่เขาใส่ก็จะมีเต้าหู้ลูกชิ้นปลาหมึกกรอบใช่แล้วก็หือกล้วยเต้าหู้แคระนะครับนี่แล้วก็มีลูกชิ้นกุ้งแล้วก็เลือดแล้วก็มีเห็ดหูหนูขาวเครื่องแน่นมากเลยเส้นน้อย
นี่แหละ 30 บาทเย็นตาโฟอะ
30 เหมือนกัน
กันใช่30หมดเลยถ้าไม่ได้สั่งพิเศษ
ตาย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 
ไม่ต้องปรุงอีกแล้วอันนี้รสชาติแบบมาในรูปแบบทรงเครื่อง ก็จะมีความเผ็ดเบาๆเปรี้ยวๆนิดๆชิมครับ เส้นใหญ่ก็นุ่มแต่ว่าส่วนตัวบอลไม่ค่อยชอบกินเส้นใหญ่บอกไว้เลยมาที่นี่บอลจะสั่งแต่เส้นกลางไม่ว่าจะเป็นเมนูอะไรบอลก็จะสั่งแต่เส้นกลาง บางทีแบบคนอาจจะไม่ชอบเต้าหู้แผ่นเพราะมันแอบมีกลิ่นนิดๆแต่ส่วนตัวบอลแบบเติบโตมากับวัฒนธรรมจีนพ่อเป็นแบบขงจื้อแม่เป็นเต๋าสมชายก็ไม่ใช่ครับ
เออคนไม่ชอบเยอะใช่
อันนี้เวไหนเนี่ยตั้งแต่กินมาทุกร้านอ่ะ
เส้นใหญ่บ้างใหญ่อยู่นะ
ใช่กำลังจะพูดเลยป้าเขาแบบแบ่งให้ชัดเจนไง
ส่วนตัวบอลชอบเย็นตาโฟเหมือนกันนะมันซดได้เรื่อยๆแล้วก็เป็นเหมือนแบบทรงเครื่องเรียบร้อยแล้วแบบอร่อยเลยแบบ
อืม
รสชาติคือ perfect
มันจะ ดีทั้งสามชามเลยเหรอ
ดีดีหมดเลย
สักอย่าง
ทนไม่ไหวแล้วเป็นไงล่ะทนไม่ไหวแล้วขอพักกล้องนะครับกล้องฮีทเนอะ
ของฮาจิบังอะ ใช่ไหม
ฮีท
อ๋อ
ไม่ใช่กล้องพี่อ่ะ
<laughs>
มันเหมือนเส้นราเมงไหม
อืมเส้นดีอ่ะนุ่มมาก
แต่สองคนนี้ยังไม่ได้ลองเส้นกลางไง
เออเดี๋ยวไปลอง
เดี๋ยวเจอเลย
เส้นกลาง
เส้นนุ่ม ความเผ็ดกินได้
ไม่จริงไม่เชื่อ
แต่แอบซีด
ไม่เขากินแห้งเว้ยเขาไม่ได้กินน้ำแบบเรา
เดี๋ยวเจอน้ำ
มันซีดนิดนึงแต่อร่อยหมูแดงดี
เดี๋ยวเจอน้ำเลย ไปเดี๋ยวไปสั่งเส้นกลางนะโอเคนะ
หมูแดงโคตรดี
อืม
รู้เรื่อง อันนี้นะครับเป็นเส้นหมี่ต้มยำแคระนะครับซึ่งแตกต่างจากอันที่บอลกินมาก่อนหน้านี้เพราะว่าอันนั้นอะใส่แค่คือกล้วยแล้วก็หมูแดงอันนี้จะมีแต่ลูกชิ้นแคะเลยทุกคนมีเผือกทอดนะมีลูกชิ้นกุ้งของคุณป้าแปลกตานะเพราะปกติไม่เคยเห็นลูกชิ้นกุ้งแบบนี้แล้วก็มีอันนี้เลยลูกชิ้นแคระที่เป็นเต้าหู้แล้วก็ผสมน่าจะเป็นหมูสับนะเดี๋ยวต้องลองชิมดูแต่ใหญ่มากป้าให้เครื่องแน่นไปไหนแต่นี้เราสั่งเพิ่มมานะครับเผือกทอดของชอบมาขอชิมลูกชิ้นนี้ก่อนเลยน่ากินมากอันใหญ่มากกลัวแบบกัดไม่โดนตรงกลางระหว่างเธอ
ทั้งคำเลย
มันจะพูดรีวิวไม่ได้เลย หมูสับกับเต้าหู้ผสมกันได้ดีมากเพราะถ้าผมกินเต้าหู้อย่างเดียวอ่ะมันก็จะจืดๆเฟื่อนๆหน่อยแต่หมูสับมันให้รสชาติเพิ่มรสชาติแล้วก็เพิ่ม
อ่า อืม
texture มากขึ้น
ไม่แล้วจริงๆชิ้นที่ป้าไก่ที่ป้าทำอ่ะใหญ่มาก
ใหญ่มากจริง แล้วแบบซดกับน้ำต้มยำคือดี เผือกทอดแบบเบาบาง ไม่ต้องพูดว่ากรอบหรอก คนดูเข้าใจ อร่อยมากเลย มันไม่ใช่แบบชิ้นหนาๆอันนี้เหมือนแบบ
เป็นเผือกฝอยอะ
เป็นเผือกฝอยๆแล้วก็มาพันๆมันว่ากินสักประมาณสัก3 ชามอิ่มสำหรับบอลแต่ผู้หญิงอาจจะประมาณสัก2 ชาม
อืม
แต่เมื่อกี้เห็นรูปพี่พีทอยู่พี่พีทน่าจะประมาณ100 ชาม
แต่ผู้หญิงอย่างพี่ทิงต้อง5 ชามนะ
หรอ
ใช่
เมื่อกี้นะครับกินลูกชิ้นกุ้งเข้าไป ดีดีหมดเลยอยากกินเส้นกลางอีกเดี๋ยวไปสั่งเพิ่มอีกว่าเส้นกลางต้มยำสูตรโบราณแคะก็ดีนะที่จริงอยากได้หมดเลยทั้งแคะทั้งแบบ หมูแดงด้วยอ่ะ
แคะเพิ่มหมูแดง40 บาท
ราคาไม่แพงนะ
น่าสนเลยอันเนี้ย
มีสั่งหมูแดงแยกปะมีใช่ไหมครับ
ขายหมูแดงเป็นกิโลใช่
อ๋อโลเท่าไหร่ครับ
หมูแดงโลเท่าไหร่
เลียววะล่ะ
หมูแดงโลเท่าไหร่
เลียววันนี้ไม่มีแล้ว
ครึ่งโล250
แสดงว่าโลละ500ใครที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับบอลแนะนำเลยครับร้านป้าพรนะครับก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณครับเด็ดสมคำล่ำลือจริงๆทุกคนหรือว่าใครนะฮะที่มีร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำเด็ดๆและอยากให้เราไปลองนะครับก็คอมเมนต์ก็บอกเรามาได้หรือว่าหลังไมค์มาก็ได้ครับเผื่อเราจะได้ทำรวมร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำไปเลย10ร้านที่อยุธยาหรือว่าที่กรุงเทพหรือที่ไหนก็ได้คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งนะครับให้รายการอร่อยบอกต่อด้วยครับเจอกัน EP หน้าครับ ไปแล้ว